โย่สวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox นะครับ กับผมเอง Mr. Acoustic Guitar นะครับไม่ใช่ Mr. Acoustic Man ซึ่งถามว่า Mr. Penguinblox หายไปไหนนะครับ ซึ่งเขาบอกผมมาว่าเขานั้นปวดขานะครับ ก็เลยมาอัดคลิปไม่ได้ เกี่ยวอะไรวะเนี่ย เออ โอเคช่างมันนะครับ ซึ่งที่ผมแต่งตัวแบบนี้ใน Brookhaven นะครับ ก็เพราะว่าอัปเดตใหม่มาแล้วเว้ยทุกคน ซึ่งอัปเดตนี้น่าจะเห็นผมแต่งตัวอยู่แล้ว ก็เพราะว่าอัปเดตนี้มันถูกใจสายดนตรีอย่างผมมากเลยนะครับ ก็คืออัปเดตนี้ครับทุกคน อัปเดตบ้านหลังนี่แหละคอนโดใหม่ แล้วก็เกี่ยวกับเครื่องดนตรีใน Brookhaven นะครับ ซึ่งเป็นอัปเดตที่ผมชอบมาก นี่นี่นี่อันหลังนี้หลังนี้ เออ นี่นะครับ พอกดเข้ามาแล้ว เดี๋ยววันนึงรอสักพักนะครับ เห็นไหมมันจะกลายเป็นห้องอัดเพลงนะครับ ซึ่งเหมาะกับสายดนตรีอย่างผมเอามากๆเลยล่ะครับดูดิ ว้าว ทุกคนดูสิ อ่ะ โชว์หน้าผมด้วย เออ เออ นี่ไง เหมาะกับสายดนตรีอย่างผมเอามากๆนะ อันนี้ก็จะ เออ ลืมบอกไว้ทุกคน เขามีกลองเข้ามาใหม่ด้วยนะ เห็นไหม วันหนึ่งนะ เดี๋ยวขอให้ดู นี่นี่นี่กลอง เป็นเครื่องดนตรีชนิดใหม่ใน Brookhaven นะ ซึ่งผมไม่เคยเห็นมันมาก่อนใน Brookhaven ครั้งแรกที่ได้เห็น นี่เป็นนึงเดี๋ยวเปิดเสียง เดี๋ยวเปิดให้ฟังนะครับ อุ้ยเสียงโคตรได้เลยว่ะ แล้วเดี๋ยวมาลองเสียงของเครื่องดนตรีชนิดอื่นดูบ้าง ผมได้ยินว่าเขานั้นได้อัปเดตมาใหม่นะครับ ไอเสียงพวกเครื่องดนตรีเนี่ย เอากีตาร์ไฟฟ้าก่อนแล้วกัน เฮ้ย นี่ไง ทุกคนกีตาร์ไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนสีได้อ้าวทำไมหน้ากูเป็นแบบนี้วะเมื่อกี้ กีตาร์ไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวมันจะให้ดู นี่กลายเป็นอีกสีหนึ่งละ เป็นไงกลายสีแดงกลายเป็นสีม่วงนะครับ เมื่อกี้ก็ดูปกติใช่ไหมครับ เดี๋ยวฟังนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวอีกเสียงหนึ่ง เฮ้ย เหมาะกับสายล็อกอย่างผมมากนะทุกคน โคตรดูเสียงโคตรดู เดี๋ยวมาลองกีตาร์โปร่งกันดูบ้างนะครับ อันนี้ก็เสียงปกตินะครับ เดี๋ยวดูอีก เสียงโคตรดี อันต่อไป เป็นไงทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ห้องเปียโนนะครับ แล้วก็มีรูปกีตาร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่ครับ ส้วม ขนาดส้วมยังมีแผ่นไวนิลแปะอยู่ครับ ใครที่ไม่ใช่สายดนตรีนะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่ เดี๋ยว อันนี้เปียโนกดอัดได้ไหม เยี่ยมไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเราไปอัด เพลงกันนะครับทุกคน เพลงอะไรดี จิจะไหม หรือว่า วัดใจ เอ้าฉันหนาวเหน็บหนาวเพียงไหมเธอโอ้ยไอสัตว์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตำแหน่ง mix เสียงนะครับดูดิ มีเครื่อง mix ด้วย แล้วก็มี อะไรวะ ภาพอะไรก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่ง mix เสียงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่อง mix เสียงคนละเครื่อง ส่วนนี้ก็คอม เมื่อกี้ใคร อ่ะ จะใช้บริการห้องอัดอ่ะ เดี๋ยวผมว่าจะมาหาสมาชิกร่วมวงนะครับ คือผมมีอยู่แล้วแหละที่โรงเรียนแต่ว่าจะมาลองเล่นกันใน Roblox ดู นะครับ ว่าแบบจะสะใจคนใน Roblox ไหมเออ แค่นี้ครับผมมารีวิวบ้านหลังใหม่ไม่ใช่ผมมารีวิวเครื่องอัดเสียงแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye.